โอ้โห ดึกดื่นค่ำคืนยังไม่นอนอะไรเนี่ย อันนี้ห้าทุ่มแล้วนะทุกคน เป็นอะไร เป็นอะไรคุณจ่อย คุณจ่อยต้องการอะไร เอาหาวแล้วไปนอนไป ชวนป้าเข้าที่นอนไป
ไม่หาว
โอ้ย โอ้ยหอมหรือหรือหอมหรือกัด
หอมหอมด้วยจะกัดด้วย
โอ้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  จะเต้นเต้นแทงโก้เหรอ
พอพอ
พอไปเข้าที่นอนไป
ไปเข้าที่นอน
นะ เข้าที่นอนนะ
ผมเต็มตัวไป
เออป้าเข้าที่นอนแล้วหนูก็นอนด้วยละ ไป ไปเข้าที่นอน ไปเลย ไม่ต้องมารออะไรหาววอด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 แล้วเนี่ย เออ ไปนอนกับป๊าดีๆ
โอ้ ยสบายจริง้
โอ ย นี่เห็นไหม ลูกสาวมีคนสงสัยว่าพาเพลินต้องขึ้นไปนอนอกป๊าทุกคืนเลยเหรอ
ๆโอ้
ทุกคืนค่ะ แต่พอถึงเวลา
จัง
เข้าที่แล้วเนี่ย ก็จะแยกย้ายกันตอนเที่ยงคืนเนาะ เที่ยงคืนครึ่งอ่ะ ที่ใครที่มัน พาเพลินก็จะลงไปนอนที่มัน
มาสร้าง
พาเพลินมันสร้างภาพ <laughs> ทำหน้าที่ ทำหน้าที่
แมว
เหมือนความเคยชิน เหมือนความเคยชินที่ได้ทำแบบนี้อ่ะ
ทำอย่างนี้พอเสร็จเสร็จแล้วเขาจะได้กินไง
เออ
ไม่เลีย
อ่ะไม่ ไม่เลีย ไม่เลีย แม่ใส่ยาที่ ที่เท้าให้อยู่ เดี๋ยวใส่คอล่านะ
ขอล่าเลย
อ่ะ ใส่คอล่านะ
ขอล่านะใส่ป่ะ
ใส่เลย ไม่เดี๋ยวเลยแหละ เอาจริงๆ ป้าเอาหัวออกมาหน่อย มันหัวล้าน <laughs> เออ กลายเป็นหัวล้าน <laughs> เด่นหัวล้านเหรอเราอ่ะ
งงใส่คอล่า
งงเออ ใส่แล้วนิ่งไปเลยว่า <laughs> ห้ามเลีย
นิ่งเลยเหรอพาเพลิน
ห้ามเลียนะ
เพลิน
เข้าใจเปล่า เข้าใจไหม เออ เซ็ง อ่ะ นอน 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 โอเคนะ หน้าไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ค่ะ พอโดนคอล่าเข้าไป